ชมคลิปของท่านที่ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็มีโฆษณาก็อยากให้ทุกท่านได้รายได้เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะเราก็อยากจะมาว่ากิจกรรมด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีจากดาวอย่างเดียวนะคะ กิจกรรมก็มีนะคะ กิจกรรมก็เริ่มลงไปดูนะคะเขาก็อาจจะให้เราเพิ่มเพื่อนประมาณ 50 คนนะคะ หรือดูนะคะ ลองไปเปิดค่าการมองเห็นดูนะคะ ว่าถ้าเราไปช่อง dashboard แล้วทำกิจกรรมประจำสัปดาห์บ่อยๆเนี่ย แล้วทำผ่านทุกสัปดาห์เนี่ย มันจะเปิดค่าหรือทำ โพสต์วิดีโอ 10 โพสต์นะคะ หรือทำการขอบคุณเพื่อนๆ มันได้อะไรบ้างอะค่ะ แต่ว่าก็ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กิจกรรมประจำสัปดาห์ยังไม่ผ่านหรือว่าผ่านแล้ว ก็ดีใจนะคะเราออกมาจากความรู้สึกหรือว่าหรือเหงาหรืออาจจะไม่เหงาแต่อยากลง เมื่อเราเห็นเพื่อนเราก็ให้กำลังใจไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์หรือไม่เป็นก็ตามนะคะ ในโพสต์ที่เราจะมาโพสต์นะคะ วันนี้ก็จะเริ่มออกมาพูดแล้วนะคะ เพราะว่าชั่วโมงมันแบบลดลงอะค่ะ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่แต่ว่า นี่แต่ว่าปิดไป แต่ถ้าเป็นเพื่อนอรยาหรืออรยาไปเจอเนี่ยอรยาก็ยังคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยมัน ก็สวัสดีนะคะ ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์หรือไม่ได้เป็นครีเอเตอร์ก็ตามนะคะสำหรับอรยาแล้วเนี่ยถ้าเห็นโพสต์เพื่อนหรือทำ โพสต์วิดีโอ 10 โพสต์นะคะ หรือทำการขอบคุณเพื่อนๆที่พยายามใช้น้ำเสียงตัวเองนะคะเพื่อนอรยาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาจากก่อนจะไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่เหมือนอรยานะคะ ก็จะบอกเราว่าให้เราไปดูว่าเราจะมีกิจกรรมประจำสัปดาห์อะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นพวกดาวเนี่ยก็จะมีสัปดาห์ละครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะไปดูใหม่นะคะ เราเห็นคลิปของท่านเราก็จะเข้าไปให้กำลังใจท่านนะคะ แล้วก็ไป ก็สวัสดีนะคะ ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์หรือไม่ได้เป็นครีเอเตอร์ก็ตามนะคะสำหรับอรยาแล้วเนี่ยถ้าเห็นโพสต์เพื่อนดูนะคะ ลองไปเปิดค่าการมองเห็นดูนะคะ ว่าถ้าเราไปช่อง dashboard แล้วทำกิจกรรมประจำสัปดาห์บ่อยๆเนี่ย แล้วทำผ่านทุกสัปดาห์เนี่ย มันจะเปิดค่ามันได้อะไรบ้างอะค่ะ แต่ว่าก็ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กิจกรรมประจำสัปดาห์ยังไม่ผ่านหรือว่าผ่านแล้ว ก็ดีใจนะคะสำหรับอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้แบบอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้ลงคลิปนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามในทุกๆคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์หรือไม่ได้เป็นครีเอเตอร์ก็ตามนะคะสำหรับอรยาแล้วเนี่ยถ้าเห็นโพสต์เพื่อนใหม่นะคะ เราเห็นคลิปของท่านเราก็จะเข้าไปให้กำลังใจท่านนะคะ แล้วก็ไปแต่ว่าปิดไป แต่ถ้าเป็นเพื่อนอรยาหรืออรยาไปเจอเนี่ยอรยาก็ยังคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ย มันได้อะไรบ้างอะค่ะ แต่ว่า ก็ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กิจกรรมประจำสัปดาห์ยังไม่ผ่านหรือว่าผ่านแล้วก็ดีใจนะคะสำหรับอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้นะคะ บางทีอรยามาเล่นเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างอื่นนะคะ ถ้าเราเริ่มเล่นแล้วเนี่ย มันก็จะมีตรงโหมด เด็ดช่อง dashboard ก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจของเพื่อนๆนะคะ ว่าลองทำไปเลยค่ะทำไปเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะลงคลิปอะไรนะคะ เราลงไปแล้วนะคะ อย่างน้อยถ้าเราเลื่อนแล้ว อรยาไม่เคยเลื่อนผ่านนะคะ ก็คอมเมนต์แล้วก็กดใจให้เสมอ หรือแม้แต่เพื่อนที่เคยเป็นโหมดเปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะคะรายได้ หาเงินในอากาศกับพี่มาร์คนะคะ ก็อยากให้กำลังใจนะคะ คุณมีกิจกรรมอะไร หรือคุณต้องการจะนำเสนออะไรลงไปเลยค่ะ อย่างน้อยพยายามใช้น้ำเสียงตัวเองนะคะซึ่งอรยาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาจากก่อนจะไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง สำหรับ creator มือใหม่เหมือนอรยาพยายามใช้น้ำเสียงตัวเองนะคะซึ่งอรยาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาจากก่อนจะไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง สำหรับ creator มือใหม่เหมือนอรยาดูนะคะ ลองไปเปิดค่าการมองเห็นดูนะคะ ว่าถ้าเราไปช่อง dashboard แล้วทำกิจกรรมประจำสัปดาห์บ่อยๆเนี่ย แล้วทำผ่านทุกสัปดาห์เนี่ย มันจะเปิดค่าแต่ว่าปิดไป แต่ถ้าเป็นเพื่อนอรยาหรืออรยาไปเจอเนี่ยอรยาก็ยังคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยมันพยายามใช้น้ำเสียงตัวเองนะคะซึ่งอรยาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาจากก่อนจะไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง สำหรับ creator มือใหม่เหมือนอรยา ถ้าเจอเพื่อนอรยาจิ้มค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์อย่างสร้างสรรค์อยู่แล้วนะคะ ก็คือเราให้กำลังใจกันอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าเราจะมาคว้ารายได้จากเงินนะคะ บางทีอรยามาเล่นเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างอื่นนะคะ ถ้าเราเริ่มเล่นแล้วเนี่ย มันก็จะมีตรงโหมด เด็ดช่อง dashboard สร้างรายได้ หาเงินในอากาศกับพี่มาร์คนะคะ ก็อยากให้กำลังใจนะคะ คุณมีกิจกรรมอะไร หรือคุณต้องการจะนำเสนออะไรลงไปเลยค่ะ อย่างน้อยนะคะ บางทีอรยามาเล่นเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างอื่นนะคะ ถ้าเราเริ่มเล่นแล้วเนี่ย มันก็จะมีตรงโหมด เด็ดช่อง dashboard ถ้าเจอเพื่อนเราอยากจิ้มค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์อย่างสร้างสรรค์อยู่แล้วนะคะ ก็คือเราให้กำลังใจกันอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าเราจะมาคว้ารายได้จากเงินการมองเห็นให้เราได้จริงหรือเปล่านะคะ ลองไปทำดูค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หรือสำหรับน้องใหม่อรยาไม่เคยเลื่อนผ่านนะคะ ก็คอมเมนต์แล้วก็กดใจให้เสมอ หรือแม้แต่เพื่อนที่เคยเป็นโหมดเปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะคะสำหรับอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้ทำ โพสต์วิดีโอ10 โพสต์นะคะ หรือทำการขอบคุณเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ หรือ ลงคลิปอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราลงไปเลยค่ะทำกิจกรรมประจำสัปดาห์ให้ผ่านนะคะอรยาก็ไม่รู้ว่าสำหรับอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้นะคะ ก็จะบอกเราว่าให้เราไปดูว่าเราจะมีกิจกรรมประจำสัปดาห์อะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นพวกดาวเนี่ยก็จะมีสัปดาห์ละครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะไปดู ก็สวัสดีนะคะ ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น creator หรือไม่ได้เป็น creator ก็ตามนะคะสำหรับอรยาแล้วเนี่ย ถ้าเห็นโพสต์เพื่อน ก็สวัสดีนะคะ ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น creator หรือไม่ได้เป็น creator ก็ตามนะคะสำหรับอรยาแล้วเนี่ย ถ้าเห็นโพสต์เพื่อนหรือทำ โพสต์วิดีโอ 10 โพสต์นะคะ หรือทำการขอบคุณเพื่อนๆทางรายได้ หาเงินในอากาศกับพี่มาร์คนะคะ ก็อยากให้กำลังใจนะคะ คุณมีกิจกรรมอะไร หรือคุณต้องการจะนำเสนออะไรลงไปเลยค่ะ อย่างน้อยสำหรับอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้ในโพสต์ที่เราจะมาโพสต์นะคะ วันนี้ก็จะเริ่มออกมาพูดแล้วนะคะ เพราะว่าชั่วโมงมันแบบลดลงอะค่ะ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่แต่ว่า นี่สำหรับอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้แต่ว่าปิดไป แต่ถ้าเป็นเพื่อนอรยาหรืออรยาไปเจอเนี่ยอรยาก็ยังคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยมันชมคลิปของท่านที่ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็มีโฆษณาก็อยากให้ทุกท่านได้รายได้เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะแล้วก็อยากจะมาอรยาไม่เคยเลื่อนผ่านนะคะ ก็คอมเมนต์แล้วก็กดใจให้เสมอ หรือแม้แต่เพื่อนที่เคยเป็นโหมดเปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะคะดูนะคะ ลองไปเปิดค่าการมองเห็นดูนะคะ ว่าถ้าเราไปช่อง dashboard แล้วทำกิจกรรมประจำสัปดาห์บ่อยๆเนี่ย แล้วทำผ่านทุกสัปดาห์เนี่ย มันจะเปิดค่าถ้าเจอเพื่อนเราอย่าจิ้มค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์อย่างสร้างสรรค์อยู่แล้วนะคะ ก็คือเราให้กำลังใจกันอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ว่าเราจะมาคว้ารายได้จากเงินนะคะ แล้วก็หรือ ลงคลิปอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราลงไปเลยค่ะทำกิจกรรมประจำสัปดาห์ให้ผ่านนะคะอรยาก็ไม่รู้ว่าถ้าเจอเพื่อนเราอย่าจิ้มค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์อย่างสร้างสรรค์อยู่แล้วนะคะ ก็คือเราให้กำลังใจกันอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ว่าเราจะมาคว้ารายได้จากเงินดูนะคะ ลองไปเปิดค่าการมองเห็นดูนะคะ ว่าถ้าเราไปช่อง dashboard แล้วทำกิจกรรมประจำสัปดาห์บ่อยๆเนี่ย แล้วทำผ่านทุกสัปดาห์เนี่ย มันจะเปิดค่าพยายามใช้น้ำเสียงตัวเองนะคะซึ่งอรยาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาจากก่อนจะไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง สำหรับ creator มือใหม่เหมือนอรยาแบบอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้ดูนะคะ ลองไปเปิดค่าการมองเห็นดูนะคะ ว่าถ้าเราไปช่อง dashboard แล้วทำกิจกรรมประจำสัปดาห์บ่อยๆเนี่ย แล้วทำผ่านทุกสัปดาห์เนี่ย มันจะเปิดค่าสำหรับอรยานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยชิวๆนะคะ เขาบอกให้ดูนะคะ ลองไปเปิดค่าการมองเห็นดูนะคะ ว่าถ้าเราไปช่อง dashboard แล้วทำกิจกรรมประจำสัปดาห์บ่อยๆเนี่ย แล้วทำผ่านทุกสัปดาห์เนี่ย มันจะเปิดค่าพยายามใช้น้ำเสียงตัวเองนะคะซึ่งอรยาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาจากก่อนจะไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง สำหรับ creator มือใหม่เหมือนอรยาพยายามใช้น้ำเสียงตัวเองนะคะซึ่งอรยาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาจากก่อนจะไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง สำหรับ creator มือใหม่เหมือนอรยาออกมาจากความรู้สึกหรือว่าหรือเหงาหรืออาจจะไม่เหงาแต่อยากลง